อยากดังอยากดัง
ไปใส่นอ ไหนนะโอ้ย
อะไรอีกครับท่าน
กำนันกำนัน เก็บอะไรน่ะ
เอา มาเจอกันอีกแล้วเนาะ
<laughs>
โอ้
เก็บอะไรกำนันโอ้ย
เอาเหมือนเดิมครับ
ผักกันจองโอ้ยพุ่นนะ
หยุดหลายวันสังสรรค์กันนะ
โอ้ย
ส้มตำส้มตำไป
ทองดำทองดำ
ลงมะกอด้วยนะครับ มะกอก็มี มะกอก็เอามาแล้วนะครับ
ทองดำ
นี่ครับกรอบครับกรอบ
ทองดำ
กรอบครับครับ
เก็บเยอะๆเก็บเยอะๆเพื่อด้วย
ถ้าถ้าพวกผมเยอะครับ
นี่ครับผักกันจองนะครับ ผักกันจอง กำนัน เก็บอยู่ครับ
อีกแล้วโบ เจอกันอีกแล้วโบ เนาะ หักกันเนาะ
นะครับ
กินคือเก่าเหรอ
โอ
ห้ลาย
ยเนาะ
กินก็ไปให้เขากิน เกลือแพรครับเกลือแพรข้างบนข้างล่างนะ อะไรหลายหยุดหลายวันครับส้มตำสักสามวัน
อื้อหือ
หลายวัน
ไหนโชว์หน่อยดิโอ้โห
มาชูกันอย่างนี้
ครับเนี่ยผักกันจองครับดู
มันจะได้กินไหมครับจะชูกันเอามากอด้วยครับมากอสองลูกหน่อยนะ
โอ้ยให้มันใหญ่ก่อนฮะ ลูกซ้ำนี่ก็สิเอาแล้วโอ้ยเนาะ
หาอยู่หากิน โอ้ย กินเนาะแบบนี้ ถุงมันก็กินน้ำแข็งแล้วแล้วก็เอาไปทิ้มเอาไปกองไว้นี่
ก็ใส่ใส่ผักตัว ตามไปเก็บหอยอีกแล้วครับได้ละ
ไปแล้ว ไปแล้ว
กำนันจะไปเก็บหอยอีกแล้วครับ โอ้ยดูพริกกำนันดูหัน ดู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 แดงปะลึงแดงจึ้งครึ่งเลย
ครับ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย ดู
งามคักเนาะที่เขาน่ะดู ต้นเดียวนี่แหละโอ
แตงกำลัง้ขึ้นนะครับ
ย แดงอึ้งลึง
แตงครับนี่ นี่แตงนะครับเด้อ เอามันก็มีต้นกันซาน้ำละ
เนาะ โอ้ย
<laughs> แตงก็มีต้นกันซาน้ำวะ
พริกขี้หนู แดงอึ้งลึงเลย
นี่แตงมีต้นกันซาพร้อม
เฮ้
โอ้กำลังขึ้นนี่งามคักงามคัก เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปหาหอยสักหน่อยก็ อยู่ไหนหอย
ไปหาหอยต่อครับ ใส่นอหอยก็ได้นี่ เพื่อนสิไปงมหอย
มึงจะเอาถังมาถังเล็ก ใส่หอย
เพิ่นงมหอยครับ
ช้ากว่าถังเล็กมาก
ท่านนะหอย โอ้ยหอยขมครับหอยจุ๊บ มักบ่หอยนะ
ถังมันเนี่ยถังมันเนี่ย
นะเนี่ยผู้บ่าวมักหอยครับนี่
ถังมันได้ไหม้
โอ ยดูหัน
เอาถังมาให้แม่
ผู้บ่าวมักหอยครับผู้บ่าวมักหอยนะครับ
อยู่ในต้นไอ้นี่ก็ไม้เนี่ยต้นไอ้ เนี่ย
โอ
ต้นกัน้จองเนี่ย
ย
มันลอยสะบ้อ
นี่แหละครับ ชีวิตผู้บ่าวมักหอยครับเก็บหอยอีกแล้ว
หอยครับได้ อยู่ได้กินได้ก็เอา โอ้ยเปียกหมดแล้ว
หอย
หอยน้อย
นะ โอ้
ปลาก็คือบ่กินเลย
ผู้บ่าวมักหอย
โอ้ยปลาก็บ่กินเบ็ดบัด
มักหลายหอยนะ
แล้วละข่อยมื้อนี้บ่มีแนวกิน
<laughs> ปลาก็บ่ได้เอ้า
ไปไปซื้อเอา
โอ้ยยอมละ
มัดมัดมัด
งึดหลาย ผู้บ่าวมักหอย
โอ้ยจะว่าแล้วครับ
วัดละ
ไปทางไหนอีกเนาะ
ไปเร็วๆเขาสิกลับบ้านกันแล้วนี่
กลับกลับไปไปกลับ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 
ซ้ำนี่พอแล้วนะนะนั้นก็ได้มองแล้วนะ ผู้บ่าวมักหอยนะครับ ดู
ไปไป
สู้สองนิ้วแม่
โอ้ อายุหากินเลย
โอ้ยตายโอ้ยไปแล้ว
ธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่ากำนันเขาได้อะไรไปบ้างนะครับเนาะ
ไปแล้ว อัดลาด เดี๋ยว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 เพิ่งไปขอดูหน่อยว่าได้อะไรบ้าง โอ้ยเนาะ ได้อะไรบ้างเนี่ยไหนดูดิ
มาแล้วเนี่ยมาดูอะไรของกันเนี่ย
โอ้
เจอของลง
ไหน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 
ไม่รู้ทำไงอ่ะ
โอ้ไม่ได้เลยนะ อย่างนี้ดูครับ กำนันได้อะไรบ้างไหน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 
ยังยังยังไม่หมดยังไม่ ช่วยถือหน่อยได้ไหม ถือหน่อย
อันนี้อะไรอันนี้อะไรโอ้โหทำไมเยอะขนาดนี้เนี่ย เอาตรงนู้นอีกเอาเอาโอ้โห โอ้โห ดูเอา โอ้โห เอา ดูดู
พอแล้ว
โอ้ยเนาะ
แล้วนะครับ ถ่ายรูปไปเราไม่เจอครับเพราะเราทำงานถ่าย
ไม่ได้เลยนะอย่างงี้โอ้โหตายแล้วดูดิโอ้โห
ไหวแล้ว ผมรออยู่นี่ ผมรอ
นะ ดูดิมาทำงานโอ้โห ไปแล้ว